ฮันรูบาล บาก้า เขาเกิดเมื่อปี สองสี่เจ็ด ก่อนคริสตกาล พ่อของเขาชื่อ ฮามิคา บาก้า ฮันนิบาล บาก้า มีพี่น้องด้วยกันสามคน ฮันรูบาล คือพี่ชาย และน้องชายชื่อมาโค มีชีวิตในช่วงสงครามระหว่างชาวโรมันกับชาวคาเทีย ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เรื่องของเรื่องคือชาวโรมันเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจและเอาชนะชาวคาเทียในสงครามฟิวนิกครั้งที่หนึ่ง และยังเกิดขึ้นในเมืองคาเทีย โดยฮันรูบาลก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาได้รับปากคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับบิดาว่าจะไม่เป็นมิตรกับโรม ตอนฮันนิบาลอายุได้เก้าขวบ พ่อของเขาพาไปยังแท่นบูชา และอุ้มฮันรูบาลไว้เหนือกองไฟที่กำลังโหมกระหน่ำในห้องบูชายัญ และบังคับให้ฮันนิบาลสาบานว่าจะไม่เป็นมิตรกับโรม พ่อของฮันนิบาลเดินทางไปพิชิตฮิสปาเนียน พ่อของเขาจมน้ำเสียชีวิตในเวลาต่อมา ฮันรูบาล พี่เขย ฮันนิบาลเป็นผู้สืบตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพอยู่ในขณะนั้น เขาได้อายุเพียง สิบแปด ปี ดำรงตำแหน่งเป็นทหารภายใต้การนำของฮันรูบาล เพื่อรวบรวมผลประโยชน์ของ
ชาววาก้า
เมืองคาเทีย
ทาง
ใน
ทิศตะวันตก
ไอ ไอบีเรีย
ที่
ไว้ด้วยกัน
เอลมันติสและ
ลงนามสนธิสัญญา
บา บามูคาลา
คาเทีย
เขากลับบ้านพร้อมกับปล้นสะดมมากมาย
และโรม
กลุ่มพันธมิตรของ
จะไม่ขยายดินแดนทางตอนใต้ของแม่น้ำ
ชนเผ่าสเปน ที่นำโดย
เอโป
คาเพทานี
ฮันดูบาล
ฮันนูบาล
ถูกลอบสังหารในปี
โจมตีชนเผ่านี้และได้รับชัยชนะในสมรภูมิรบครั้งสำคัญของเขา
สองร้อยยี่สิบเจ็ดก่อนคริสตกาล ฮันดูบาลมีอายุยี่สิบหกปี
และแสดงถึง ยุทธวิธีของเขาในแม่น้ำ
เขาได้ถูกประกาศให้เป็นผู้บัญชาการสูงสุด
ทากัส กรุงโรมเกรงว่าฮันนิบาล
ในกองทัพ
จะมีอำนาจมากในคาบสมุทร
แต่งตั้งโดยรัฐบาลคาเทีย
ไอบีเรีย จึงได้ร่วมมือกับชาว
ฮันนิบาลแต่งงานกับผู้หญิง
ซากุมทู ว่า
จากัตตู
ว่าหากแม่นะ
เมืองที่มี
ว่าหากเขาข้ามแม่น้ำ
อำนาจในสเปน
เอโป
เป็นพันธมิตรกับเมืองคาเทีย
ห่างไปตอนใต้พอสมควร ฮันนิบาลมองว่าโรมจะ
หลังจากที่ฮันนิบาลได้รับตำแหน่งฮันนิบาล
ชิงสัญญาที่ให้ไว้กับ
ใช้เวลาสองปีในการรวบรวมครอบครองและพิชิต
ฮัสดูบาลเท่านั้น ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวเขาเนื่องจาก
ฮิสปาเนียนทางตอนใต้
เขากำลังวางแผนโจมตี
ของแม่น้ำเอโปสำเร็จ
กรุงโรมอยู่แล้ว นี่เป็นการ
ฮันนิบาลโจมตีศูนย์กลาง
ก่อสงคราม เขาจึงล้อมเมือง
ที่แข็งแกร่งของโอคาดอส
โรมและ
คือ
โรมได้ล่มสลายในที่สุด
อลิเทียน
หลังจากผ่านไปแปดเดือน
นำไปสู่การยอม พ่ายแพ้ในที่สุด
ฮันนิบาล ส่งของปล้นสะดม
ใกล้กับแม่น้ำทาคัส
จากซากุมทูไปยังเมืองคาเทีย
ในปีสองร้อยยี่สิบ การโจมตี
เขามีความ
ชาววากา
ฉลาดทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นอย่างมาก บันทึกไว้ว่ามีเพียงฮันโนที่สองมหาราชเท่านั้นที่พูดจาต่อต้านเขาในการประชุมวุฒิสภาทั้งสอง การประชุมกันว่ารัฐบาลทั้งสองไม่รับสนธิสัญญาที่กล่าวหากถูกละเมิด หัวหน้าคณะผู้แทนเรียกร้องให้เมืองคาเทียเรียกสงครามหรือสันติภาพ ชาวโรมก็สามารถเรียกได้เช่นกันว่าจะเรียกสงครามหรือสันติภาพ <coughs> นายพลของชาวโรมจึงเลือกสงคราม ฮันนิบาลได้เป็นผู้บัญชาการแปดปีมีแผนว่าชาวเคิร์กแห่งหุบเขาโปในอิตาลีตอนเหนือมีพันธมิตรชาวเคิร์กเข้าร่วมกับกองทัพมีประมาณ หนึ่งหมื่น คน ชาวเคิร์กรวบรวมกำลังพลเพื่อรุกรานทางตอนใต้ของอิตาลี ดังนั้นชาวโรมันจึงได้รุกรานภูมิภาคโปในปีคศสองสองห้าก่อนคริสตกาล ชาวโรมันได้ผนวกดินแดนเป็นอาณาจักรซิงอัสไฟกอน ฮัสดูบาลเสียชีวิตเสียก่อน ฮันนิบาลจึงเป็นตัวตึงชาวโรมันจะคิดว่าตัวเองปลอดภัยแบบผิดๆ หลังรู้ว่าผู้บัญชาการชาวคาเทียถูกสังหารไปแล้ว <coughs> ฮันนิบาลถูกเรียกตัวกลับจากอิตาลี การมาถึงฮันนิบาลกลับมามีอำนาจอีกครั้งทำให้เขากลายเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสมแอฟริกาและอิตาลี ฮันนิบาลพบกับสคิปิโอในการประชุมสันติภาพที่ไม่สำเร็จ คาเทีย
ได้ ทำสิ่งที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง พลเมืองที่ทนทุกข์ทรมานมานาน ได้จับกองเรือ ชาวโรมันที่ติดอยู่ในอ่าว ตูนิส สงครามฟินิกครั้งที่สองที่ซามา ชาวโรมมีกำลังทหาร ม้าเหนือกว่าชาวคาเทีย มีกำลังทหารราบที่มากกว่า ชาวโรมันที่เกิดจากการทรยศของมาซิ นุซา โดยคาเทียสัญญาว่าจะให้ดินแดน และเนื่องจากความขัดแย้งส่วนตัวของ เขากับซีฟา ซึ่งเป็นพันธมิตรของคาเทีย แม้ว่าฮันนิบาลจะมีสภาพเหนื่อยล้าทางจิตใจ ในการสู้รบมาหลายปี แต่ชาวคาเทียมีกำลังใจและได้รับการสนับสนุน ช้างศึก แปดสิบ ตัว กองกำลังโรมได้รับชัยชนะช่วงต้น ซึ่งมีช้างศึก แต่ชาวโรมก็มีการ บีบแตรทำให้ช้างตกใจและวิ่ง หนีข้ามไปในป่าแม้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น การต่อสู้ยังคงสูสีในบางจุด ดูเหมือนว่าฮันนิบาลใกล้จะได้รับชัยชนะแล้ว แต่สคิปิโต สามารถรวบรวมพลทหารได้ กองกำลังม้าสคิปิโอตีโต้กองทหารม้าคาเทีย จนแตกกระจัดกระจายทำให้ แนวหลังคาเทีย จัดทัพ ขึ้นได้พังทลายลง เมื่อนายพล รู้ว่าผล การชนะที่พ่ายแพ้ชาวคาเทียก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากยอมพ่ายแพ้คาเทียเรียก เสียทหารไป สองหมื่น นายบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย ในทางกลับกัน ชาวโรมันสูญเสียทหารไปเพียง สองพันห้าร้อย นาย สงครามสุดท้าย สงครามฟิวนิกครั้งที่สอง ส่งผลให้ชาวคาเทีย ไม่เคารพฮันนิบาล อีกต่อไป ในปี สองหนึ่งแปด ก่อนคริสตกาล ฮันนิบาลโจมตี ซากุมตูซึ่งเป็นพันธมิตรกับโรมในอิสปาเนียน จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ฮันนิบาลลุกรานในอิตาลี เขาข้ามไปถึงแอฟริกาเหนือ ฮันนิบาลเป็นผู้นำกองทัพคาเทีย บางส่วนเป็นชาวเคิร์กได้รับชัยชนะติดต่อกัน ในยุทธการทีซีนัส ทำให้ชาวโรมสูญเสียเป็นอย่างมาก <coughs> จุดเด่นของฮันนิบาล เขามีความสามารถในการวางแผนการรบและการต่อสู้ ทำให้เขาสามารถพิชิตและเป็นพันธมิตรกับเมืองต่างๆได้ และยังมีเมืองอื่นๆที่เคยเข้าร่วมกับกรุงโรม ที่เข้ามาเป็นพันธมิตรกับฮัสรูบาล ฮัสรูบาล ฮันนิบาลยึดครองอิตาลีตอนใต้เกือบทั้งหมดเป็นเวลา สิบห้า ปี ชาวโรมนำโดยฟาซิอุส แม็กซิมัม หลีกเลี่ยงการตีโดยตรงแต่กับการถ่วงเวลา อย่างไรก็ดีในสงครามบางครั้งเขาก็มีความพ่ายแพ้ ชาวคาเทียนในอิสปาเนียนทำให้ฮันนิบาลไม่ได้รับกำลังเสริม เขาไม่สามารถได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาด การรุกรานแอฟริกาเหนือเพื่อตอบโต้นำโดยซีปิโอ แอฟรินัส แม่ทัพโรม บังคับให้เขาเดินทางกลับคาเทีย ในที่สุดฮันนิบาลก็พ่ายแพ้ในยุทธการที่ซามา สงครามสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของโรม